สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่ายๆนะครับ <laughs> วานนี้ไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับวานนี้ไปชัยภูมินะครับวานไปธุระไปยามพี่น้องนะครับอยู่ชัยภูมิครับ อันนี้กบอ้วนก็เลยก็บ่ค่อยสำบายหรอกครับทันได้หายอยู่ครับ ก็เลยมื้อนี้กินข้าวบ่แซ่บคือเก่าแล้วครับกบอ้วนก็เลย ซื้อมะม่วงมากินครับเนี่ยครับ เป็นม่วงน้ำดอกไม้นะครับ นะครับ หน่วยนะครับเหรอครับ หน่วยบักแง่เลยครับ <laughs> เออครับ กินหวานๆกับข้าวคือเก่าแล้วครับเนี่ยครับ นี่กบอ้วนสิกินให้เบิ่งนะครับฝากเบิ่งคลิปให้จบครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กบอ้วนนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณหลายๆครับที่คอมเมนต์ให้กบอ้วนนะครับ มื้อนี้กบอ้วนจะมากินข้าวกับมะม่วงนะครับกินได้คือเก่านะครับข้าวกับมะม่วงครับเนี่ยครับกบอ้วนปาดมาแล้วครับ เห็นไหมครับติดเป็นหน้าตาเนี่ยครับม่วงน้ำดอกไม้นะครับมันอาจติดเพี้ยน้อยนึงนะครับมาน้ำดอกไม้ครับ เพราะว่าถ้าซื้อมาเลยถ้าเอามาบ่มไว้มันก็สิออกเปรี้ยวๆครับ ถ้าเอาถิ่มไว้ มันก็สิออกจั่งซี้แหละครับ <laughs> นะครับ กินกับข้าวนะครับบัดนี้ครับ เราจะกินเดี๋ยวนี้แหละครับ <laughs> นะครับผมอ้วนบ่ค่อยสำบายเลยครับผมอ้วน เป็นฝีครับ ปวดฝีแล้วมันตีพิษไข้นะครับเพราะว่ามันก็หายยากแล้วครับเพราะมันเป็นอยู่หม้องจุดสำคัญครับ <laughs> คอยรักษาไปเด้อครับ นะครับ คนเราก็ต้องมาเฮ็ดงานครับถ้าหยุดถ้ารักษาเราก็ได้หยุดงานเราก็บ่ได้เงินครับ นะครับ เด้อครับ แต่ว่านี่ครับข้าวร้อนนะครับข้าวตะบ้านนะครับข้าวเต็มกล่องครับผมวัน กินให้เบิ่งนะครับ ทำยังไงนะครับคำแรกครับ นะครับ กินให้กินเลยครับ ขอของม่วงนะครับ ม่วงหวานนะครับม่วงน้ำดอกไม้นะครับถ้าคนวันนี่ปล่อยมันเจือกันครับ ฟังเสียงกินนะครับว่าแซ่บไหมครับอันนี้ก็เป็นอีกของมาของกบวันเหมือนกันนะครับ กินไปว่ากินไปน้ำบอกไปน้ำนะครับ <laughs> บางทีมันได้อาจจะฟุ้ง ฟุ้งครับ กบวันขออนุญาตใส่มือนะครับอาจจะใส่สั่งครับกินง่ายๆครับสไตล์กบวันครับ นี่น่าสิรู้ครับเพราะว่ากบวันบ่สบาย อร่อยครับ แต่เพื่อเอาแล้วครับ ว่าอะไรแล้วแต่ครับ ครับเห็นแก่นนะครับเห็นแก่นครับ เป็นไงครับ พอดีมาคุณวันมาเลยนะครับ กบอ้วน ต้อนรับทุกคนครับ ไปมาเหลียงกบอ้วน ครับครับทำยังไงครับ แซ่บเพื่อเอาครับ เงาผมมองครับ น้ำของไม่นะครับ ครับ แล้วนี่มันได้สุกดีครับ โอ้ยครับของเราครับ สิเบิดกล้องแล้วครับ ไป ลองนะครับ แหมเจ็ดนะครับ บาดเต็มมือครับ <laughs> อยู่น้ำเยี่ยมแล้วครับ อารมณ์ดีครับอ๋อเป็นซีเรียสครับ นี่คนในงานครับ อารมณ์ดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแซ่บๆครับ